สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ก่อนกลับบ้านพอดแคสต์นะครับ อี พี นี้ชื่อว่าพลังจากสิ่งที่พูดครับ คุณผู้ฟังครับมีนักพูดให้กำลังใจหลายท่านนะครับ ที่เดินทางเพื่อไปช่วยเหลือผู้คนทั่วโลกผ่านการพูด และมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญเกิดขึ้นทั่วโลกไม่ว่าด้านบวกหรือด้านลบ ผ่านการพูดเช่นกันครับ ความจริงหนึ่งที่เราต้องรู้ก็คือ มนุษย์คือสิ่งมีชีวิตเดียวที่ใช้การพูดหรือภาษาพูด สื่อสารความต้องการระหว่างกัน และนี่แหละครับ คือของประทานที่แสนวิเศษจากพระเจ้า แต่คำถามที่สำคัญก็คือ เรากำลังใช้คำพูดในด้านไหน ช่วยเหลือหรือเพิ่มภาระ เสริมสร้างหรือทำลาย ให้กำลังใจหรือซ้ำเติม ชูใจหรือทำให้ขมขื่น พระวจนะของพระเจ้าได้เขียนไว้ในหนังสือเอเฟซัสบทที่สี่ข้อยี่สิบเก้าว่า อย่าหลุดปากเอ่ยสิ่งที่ไม่สมควร แต่จงกล่าววาจาอันเป็นประโยชน์ เพื่อเสริมสร้างผู้อื่นขึ้น ตามความจำเป็นของเขา จะได้เป็นผลดีแก่ผู้ฟัง พระคริสตธรรมคัมภีร์ได้มอบหลักการของการพูดที่ถูกต้องและเป็นประโยชน์เอาไว้อย่างน้อยสามด้านด้วยกัน ซึ่งวันนี้เราจะมาใคร่ครวญด้วยกันนะครับ ด้านแรกเลยก็คือการพูดความจริงนะครับ ในหนังสือเอเฟซัสบทที่สี่ข้อยี่สิบห้าเขียนไว้ว่า เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายต้องทิ้งสิ่งจอมปลอมและพูดความจริงต่อเพื่อนบ้านของตน เพราะเราทั้งปวงล้วนเป็นอวัยวะในกายเดียวกัน คุณผู้ฟังครับบางครั้งเราติดกับดักของความกลัวที่ว่าความจริงจะทำร้ายคนฟัง ซึ่งเป็นการทำร้ายโดยไม่เจตนานะครับ เราก็เลยหลีกเลี่ยงที่จะพูดโกหกแทนเพื่อความสบายใจ คุณคุ้นคำนี้ไหมครับ โกหกเพื่อให้อีกฝ่ายสบายใจ แต่นี่แหละครับคือสิ่งที่ควรระวังในการพูด ในหนังสือแมทธิวบทที่ห้าข้อสามสิบเจ็ดนะครับ ได้เขียนไว้ว่า ใช่ก็จงว่าใช่ ไม่ก็จงว่าไม่ พูดเกินนี้ไปก็มาจากมาร จริงๆแล้วการตอบสนองต่อคำถามเนี่ยมีแค่สองช้อยเท่านั้นเองนะครับ ก็คือใช่และไม่ เราอาจจะมีเหตุผลว่าใช่เพราะอะไร ไม่ใช่เพราะอะไร แต่คำตอบที่คลุมเครือ คำตอบที่นอกเหนือจากตรงนี้นะครับ ก็มักเป็นกับดักของความกลัวนะครับ ที่เรากลัวว่าความจริงอาจจะทำร้ายผู้ฟัง มาถึงข้อที่สองนะครับ คือพูดให้เหมาะสมกับแต่ละบุคคล พระวจนะของพระเจ้าในหนังสือโคโลสีบทที่สี่ข้อหกนะครับ เขียนเอาไว้ว่า จงให้คำสนทนาของท่านเปี่ยมด้วยพระคุณเสมอ ปรุงด้วยเกลือให้มีรส เพื่อท่านจะรู้ว่าควรตอบทุกคนอย่างไร คุณผู้ฟังครับการปรับหรือปรุงแต่งคำพูดไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะครับ แล้วก็ไม่ใช่การบิดเบือนความจริงแต่อย่างใดด้วย เพราะแต่ละคนมีความแตกต่างกัน ทั้งในด้านวุฒิภาวะ ความเข้าใจ ประสบการณ์ รวมถึงบริบทแวดล้อมอื่นๆนะครับ พระวจนะของพระเจ้ากล่าวว่าให้คำพูดของเรานะครับ ปรุงด้วยเกลือให้มีรส การเปรียบเทียบนี้ครับสำหรับคนที่ทำอาหารก็คงจะรู้ว่าการเหยาะเกลือลงไปนิดหน่อย ในอาหารเนี่ยจะช่วยชูรสแล้วก็เพิ่มความอร่อยได้จริงๆใช่ไหมครับ ก็ไม่แตกต่างกันครับกับคำพูดที่เราควรจะปรุงนะครับด้วยเกลือให้มีรสเค็มก่อนที่จะเสิร์ฟหรือก่อนที่จะพูดออกไปเสมอนะครับ มาถึงหลักการของการพูดที่ถูกต้องที่มีในพระคริสตธรรมคัมภีร์ในข้อสุดท้ายนะครับ คือการพูดสิ่งที่เสริมสร้างความเชื่อครับ ในหนังสือโรมบทที่สิบข้อสิบเจ็ดเขียนไว้ว่า ฉะนั้นความเชื่อจึงเกิดขึ้นจากการได้ยินเรื่องราวนั้น และเรื่องราวที่ได้ยินนั้นคือพระวจนะของพระคริสต์ คุณผู้ฟังครับความเชื่อเกิดขึ้นจากการได้ยินหรือว่าได้ฟัง สิ่งที่เราเชื่อในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นข่าวประเสริฐ ไม่ว่าจะเป็นหลักการความจริงใดๆในชีวิตของเราที่เรายึดถือในวันนี้ คือผลลัพธ์จากการพูดของใครบางคนในอดีต อาจจะเป็นการพูดโดยตรง อาจจะเป็นการฟังมาจากบุคคลที่สองหรือสาม แต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่เราเชื่อในวันนี้ ก็ต้องเป็นผลลัพธ์ที่มาจากการพูดของใครบางคนใช่ไหมครับ และสิ่งที่ควรค่ามากที่สุดในการส่งต่อผ่านคำพูด ก็คือข่าวดีเรื่องพระเยซูคริสต์นะครับ เพราะสิ่งนี้จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้ฟังไปตลอดกาลเลยครับ สุดท้ายนะครับ หนึ่งในเหตุผลที่เราควรใส่ใจสิ่งที่พูดมากขึ้น ไม่ใช่แค่เราจะสามารถสร้างพลังบวกให้กับคนอื่นได้เท่านั้นนะครับ แต่มาจากสิ่งที่พระเยซูได้สอนเราไว้ในหนังสือแมทธิวบทที่สิบสอง ข้อ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด ว่า คำที่ไม่เป็นสาระทุกคำ ซึ่งมนุษย์พูดนั้น มนุษย์จะต้องรับผิดชอบถ้อยคำเหล่านั้นในวันพิพากษา เพราะว่าพวกท่านจะพ้นผิดหรือถูกตัดสินลงโทษ ก็เพราะคำพูดของท่าน เป็นถ้อยคำที่ชัดเจนนะครับ ว่าการพูดสิ่งที่ไม่เป็นสาระ ทุกคำนะครับ ไม่มีเว้นแม้แต่คำเดียว เราจะต้องรับผิดชอบต่อถ้อยคำเหล่านั้น บนโลกนี้เราจะต้องรับผิดชอบถ้อยคำของเรากับผู้ฟัง เอ๊ะ สิ่งที่เราพูดทำให้เขาเสียใจไหม บั่นทอนกำลังใจเขาไหมนะครับ หรือให้ผลร้ายใดๆกับเขาหรือเปล่า แต่ไม่ใช่แค่โลกนี้เท่านั้นนะครับ ที่เราจะต้องรับผิดชอบคำพูดของเรา ในวันที่เราต้องอยู่ต่อหน้าพระเจ้าในวันพิพากษานั้น เราก็จะต้องรับผิดชอบถ้อยคำทุกคำที่เราได้พูดออกไปเช่นกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ให้เราเริ่มทำให้สิ่งที่เราพูดสร้างพลังในด้านดีหรือด้านบวกให้กับคนรอบตัวดีไหมครับ เพื่อสุดท้ายพระเกียรติจะเป็นของพระเจ้าผ่านสิ่งที่เราพูดครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังก่อนกลับบ้านพอดแคสต์นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ